สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนเนาะสบายดีมื้อนี้ก็พี่น้องมาฮอดปากเซแล้วเนาะมาฮอดปากเซเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็บ่าวแพงสิพาไปเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องอยู่ปากเซเดี๋ยวบ่าวแพงสิพาปีนเขาปีนภูสะเหลาเนาะพี่น้องเนาะว่าสิสูงส่ำใดถ้าเบิ่งถ้าชมเนาะพี่น้องสิเบิ่งความสูงของภูสะเหลานี่บ่าวแพงสิไปรอดหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะรอเบิ่งรอชมพี่น้อง พี่น้องบ่าวแพงก็สิปีนขึ้นไปภูอันนี้ก็สิเป็นทางขึ้นเนาะพี่น้องเนาะทางขึ้นไปทางสิขึ้นไปขึ้นเทิงภูมันสิจักขันพี่น้องเพื่อฮอดไปพุ่นฮอดพุ่นเนาะจังได๋ก็สบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนน้องตอนนี้ก็เริ่มการปีนแล้วสาวแพงสาวแพงน้องบอสสิฮอดชั้นฟ้าหรือบ่พี่น้องพูดจะฮอดชั้นใดจะมาตอนน่ะ
ฮอดจานพระใหญ่ค่ะ
พูข้างบนผู้พี่น้องสิพาปีนขึ้นไปเนาะอืม
ย่างวัดย่าง
น้องสูง
ย่างเนี่ยอยู่
ผู้ขึ้นผู้พี่น้อง <laughs> สั้นจิมิมเลยผู้อ้าตา
ตอนเนี่ยบ่แพงส่วนมาปีนตอนแดดแดดตอนบ่ายสองขนาดตะเวนสิตกมันยังเศร้าเลย
ผู้ใดที่ต้องการออกกำลังกายเนาะสามารถมาได้พี่น้องรับรองว่าแล่นขึ้นลบลงสองลบเท่านั้นน้ำหนักหายหลายกิโลโพดโพพี่น้องเอ้ยสูงแนมลงไปทางนั้นพี่น้องแนมลงไปทางนั้นอันนี้ก็ครั้งแรกในชีวิตของบ่าวแพงบ่าวแพงก็อยากมาตั้งนานพี่น้องอยากมาเบิ่งมาชมแล้วก็อยากมาทำบุญพี่น้องสาวแพงสงสัยไขมันสิละลายแล้วตอนนี้ <laughs> น้องบูมกับน้องบาอยู่เทิงพี่น้องขึ้นไปขึ้นไปพี่น้องผมหาแพงก็สิพาไปเบิ่งมุมสูงนำเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นจั่งใดท้าทายขนาดใดป๊าดโธ่ อืม คือสั้นแถบาดนี่ จังไดน้องบูม มาหอดนี่คือมาพัก อีหลาเป็นอะไรอีหลา ฮะ ฮะ เป็นอะไร ฮอน ไหวบ่ ขึ้นไปต่อได้บ่ ขึ้นไปต่อพุ่นได้บ่ พี่น้อง
ว่าไงว่าไงเป็นไง
เฮ้ยอีหลา
พ่อเด้ เปลี่ยนเท้าแพงเป็นตะกล้องพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาแพงกับสิพาน้องบอส
บ่ไหวตอนนี้คันบ่แพงบ่อุ้มนี่บ่ได้ขึ้นน้ำแท้ๆ
ได้ขึ้นไปแท้พี่น้อง
พร้อมพี่น้อง
ไปพี่น้อง ลุยพร้อมแล้ว
ป้า เอาไปมาผู้มือกล้องนี่จะทิ้งหาย ระวังพาน้องล้มเด้อบ่แพง
วันนี้แหละพี่น้องบ่าวแพงสีน้ำหนักลด สูงโพด
ป้าอีหลากับอีลอยเขาบ่ย่านติ เออ อยู่ได้นี่ว่าก็ได้เอาไปหัวใจแล้ว ฮะ เพ่ง สิปลดเกิบไว้คน ฮะ บ่ไหวแล้ว ขนาดอย่างหัวเดียวยังหายใจบ่ติดแล้ว สิปลดเกิบก่อน โอ้ เป็นไง
อ๋อพี่น้อง
ครับ
คุ้มค่าอุ้ยผ้าลง
อุ้ยผ้าเหลือม
ผ้าลงงามขนาดพี่น้อง
ฝนตกบ่จัก
คุ้มค่า
เขาเจ้าว่าฝนสิตกวันที่เจ็ดที่แปด
คุ้มค่าคุ้มราคาเดี๋ยวขึ้นไปอีก
มาไว้ซะแพงสิปลดเกิบก่อน
แล้วอีกจักสั้น
หา
แล้วอีกหาสั้นพี่น้องรอเบิ่งสิรอดบ่ ผู้สาวตก
ป้าป้ามาแล้วพี่น้อง
<laughs>
เอาเอาเอาระวังงายเด้อเห็ดเหล็นเด้อบักสั้นๆ
ไป
เป็นไร
ปวดแล้วนะ
ฟันเราจ้าเกิดที่ว่าวินตาตีโซเออบ่ายสองตายเลย
ไปขึ้นต่อ ไป ไป
เขาเจ้าออกกำลังกายพี่น้อง
พูดบนแห้งสั้น โอ้ย
โอ้อีหลาไปแล้ว โอ้ยใครแน่บ่ได้ถือเกิบแล้วใครแน่ บ่าวแพงเป็นไดรอดบ่ <laughs> โอ้ยไปตามน้องวัดสิรุดแทน
พี่น้อง สาวเพลง <laughs> จังได้
บ่ไหวแล้วพี่น้อง จนสิสอกบอกคันแม่นบ่แพงให้ขึ้นไปนำนี่ ขาก็ยอมตอนนี้พี่น้อง
ขาก็ยอมพี่น้องเบิ่งเนี้ยคำเว้า ขาโอ้ยขึ้นมาก็คุ้มค่า
ขาก็ยอมก็ใช่สิได้ไปหัวปักเซ่
พี่น้อง วิวงาม
ต้องคนตกมาทางนั้นเนาะ
งามไหมเลยพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแพงสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ ตอนขึ้นไปหอดผู้ปลายสุด พี่น้องมาหอดบ่าวแพงก็ขอ จบคลิปนี้เนาะว่าสิปีนไปหอดใส่อีกเพราะว่ายังบ่จบพี่น้อง ผู้ ขึ้นไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่จบมาหอดบ่าวแพงก็สิขอปิดคลิป นี้ไว้ก่อนเนาะพี่น้องรอเบิ่งรอชมคลิปต่อไปอีกเด้อพี่น้องเด้อมีมาอีกเนาะ ว่าสิฮอดจอมหรือบ่เนาะพี่น้องให้ฮอดจอมบุญหลายพี่น้องมื้อนี้